มาเจอแมวตัวหนึ่งครับ ไม่รู้แมวใครแล้วครับ ไปละ ไปละ แมวใครเนาะนี่ ฮะ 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 แมวใครล่ะครับ มันเข้ามาแล้วครับ นี่มันเข้ามาวิไลแล้วครับ แมวตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับ บริเวณวิไลครับ นี่ครับ ไม่รู้แมวใครล่ะครับ นี่ ตัวเบ้อเร่อเลย เอา อีหยังกันนี่ เอา เจอกันเบิ่งอีหยัง เอา นี่ เออ ไป เราบ่ต้องไปยุ่งกับเขา เขาแมวบ้าน เขาแมววิไล ไป ฮะ ไป นะ